สวัสดีค่ะครัวน้องสตังค์ channel นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับเมนูทำขายอีกหนึ่งเมนูนะคะ ซึ่งเป็นเมนูเสริมของ ครัวน้องสตังค์นะคะ ก็คือขายปลาหมึกย่างนะคะ ก็ เราจะใช้หมึกสายนะคะ วันนี้จะแนะนำเป็นหมึกสายนะคะ เพราะว่าได้หมึกสายมา ค่ะ ค่ะ ถ้าบางวันเราก็จะจะทำเป็น หมึก หมึกอาเจนนะคะ ที่เป็นแพ็คๆนะคะถ้ามีหมึกสายเราก็ทำหมึกสายนะคะ แล้วก็จะมีหมึกยักษ์นะคะ แต่วันนี้จะมาแนะนำทีละขั้นตอนนะคะ ของการทำหมึกสายนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราได้หมึกสายมานะคะ จาก เนี่ยนะคะ รับหมึกสายมานะคะ โลละร้อยกว่าบาทนะคะ บางพื้นที่อาจจะถูกกว่านี้นะคะ แต่ครัวน้องสตังอยู่ชัยภูมินะคะ ก็จะแพงหน่อยนะคะ นี่ค่ะ หมึกสายอย่างนี้นะคะ ก็มาดูวิธีการทำขี้นะคะ การเอาเนี่ยขี้หรือข้างในของหมึกสายออกนะคะ แล้วก็จะมาแนะนำวิธีการหั่นแล้วก็เสียบไม้นะคะ ค่ะ นี่นะคะคือขั้นตอนการทำขี้ของปลาหมึกสายนะคะ มันจะอยู่ข้างในนะคะ เป็นก้อนเนี่ยเอาให้ดู นี่นะคะ เนี่ยนะคะ ดึงออกให้หมดนะคะ ที่เป็นแบบสกปรกข้างในนะคะ สีดำๆนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็เอาขี้ทิ้งไปนะคะ นี่นะคะ จกออกมาเลยค่ะ จกแบบตัวไม่ต้องขาดนะคะไหนยกยกตัวที่ทำแล้วนี่นะคะ เป็นตัวที่ทำแล้วนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆสามารถย่างเป็นตัวเลยก็ได้นะคะ หรือจะหั่น แยกขายก็ได้นะคะค่ะ ทำง่ายค่ะปลาหมึกสายนะคะ นี่นะคะขี้มันก็จะเป็นลูกๆแบบนี้นะคะ ดึงออกค่ะ ดึงออกทิ้งเลยนะคะ
ปลาหมึกมันก็ต้องดำ
ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเทเกลือนะคะ ใส่เพื่อจะขยำ ปลาหมึกนะคะ เพื่อล้างคราบ เมือกต่างๆที่ติดอยู่ที่ปลาหมึกนะคะ ก็ขยำไปนะคะ ขยำไปเรื่อยๆนะคะ พอได้พอคิดว่า สะอาดดีแล้วก็จะมาล้างด้วยน้ำ สองถึงสาม น้ำนะคะ ล้างจนปลาหมึกสะอาดนะนะคะ จะต้องขยำตัวนี้ก็ขยำไปคลุกเคล้ากับเกลือนะคะ เมือกต่างๆ แล้วก็ พวกสีดำๆอะไรเขาก็จะออกมานะคะ ค่ะ ขยำเกลือเสร็จแล้วเราก็จะมาล้างในน้ำสะอาดนะคะ ล้างสักสองสามน้ำนะคะ ให้ปลาหมึก ใสเลยนะคะ
ล้างสองสามน้ำนะครับ
ค่ะ เมื่อเราล้างกลับไปกลับมาจนสองสามน้ำแล้วนะคะ ก็ส่งใส่ ภาชนะต่างๆนะคะ แล้วก็น้ำแข็งใส่นะคะ นี่เราใส่กะละมังใหญ่แล้วเอาน้ำแข็งใส่แบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็หั่นนะคะ เพราะว่าหมึกเขาจะต้องอยู่กับน้ำแข็งตลอดนะคะ ค่ะ นี่นะคะ เราขายไม้ละสิบบาทนะคะ ก็จะแยกหนวดกับตัวนะคะ ค่ะ ก็จะหั่นนะคะ ตัวเราก็จะช่วงตัวเขาเราก็จะเนี่ยกลมๆแบบช่วงตัวกลมๆเราก็จะเสียบแยกนะคะ เราก็จะเสียบ สี่ตัวเราขายที่ไม้ละยี่สิบนะคะ ส่วนหนวดนะคะ เราขายไม้ละสิบบาทค่ะ ค่ะ หมึกสายต้นทุนแพงนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกหมึกยักษ์อะไรเนี่ยนะคะ เราทำไม้ใหญ่ได้นะคะ เพราะว่า มาก็ หมึกยักษ์อะมาหลายราคานะคะ มีตั้งแต่เจ็ดสิบจนถึงเก้าสิบนะคะ แล้วก็สามารถเอามาคละกันทำไม้ใหญ่ได้นะคะ แต่พวกหมึกสายหมึกกล้วยอะไรเนี่ยแพงนะคะ ก็ แต่ก็พอขายได้นะคะ คนก็นิยมทานด้วยนะคะ ค่ะ นี่นะคะ หั่นนะคะ น้ำแข็งต้องใส่ตลอดเวลานะคะ ค่ะ เพราะไม่งั้นตัวเขาจะเละนะคะ เวลาย่าง ค่ะ ค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาสอนเพื่อนๆหั่นและเสียบก่อนนะคะ ก็วิธีทำเอาขี้ออกนะคะ ส่วนคลิปหน้าเราจะมาสอนเพื่อนๆนะคะ ทำน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะคะ จากครัวน้องสตังค์ค่ะ คลิปนี้ดูการหั่นและเสียบไปก่อนนะคะ
เปิดเป็นตัวเลยมันไม่นั่นหรอ
ค่ะ นี่เราก็จะเสียบ หนวดหมึกนะคะ เสียบ ขายไม้ละสิบบาทนะคะ เราก็จะเสียบแบบนี้นะคะ หรือเพื่อนๆมีเทคนิคการเสียบแบบไหนก็ ลองเอามาแชร์ประสบการณ์การเสียบดูนะคะ นี่ค่ะ ก็เสียบได้หลายแบบนะคะ หนวดหมึกขายดีค่ะ หนวดหมึกสายนะคะ อันนี้เป็นช่วงตัวนะคะ เราใช้ไม้เอ่อ ไม้เบอร์สิบนะคะ เสียบปลาหมึกเบอร์เก้าก็ได้ค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ง่ายๆนะคะ อาชีพขายปลาหมึก ไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยนะคะ ขอแค่เพื่อนๆมีสูตรเคล็ดลับการทำน้ำจิ้มที่อร่อยแซ่บนะคะ ลูกค้าติดใจแน่นอนค่ะ เพราะว่าเฉพาะตัวหมึกเนี่ย เราไม่ต้องหมักอะไรเขาก็ อร่อยอยู่แล้วนะคะ ถ้ายิ่งไปโดนน้ำจิ้มเนี่ยก็อร่อยนะคะ เพราะว่าปลาหมึกเราไม่ได้หมัก แต่ว่าเราจะมีสูตร การทำซอสไว้สำหรับจุ่มอยู่นะคะ จุ่มปลาหมึก หอมมากนะคะ สูตรครัวน้องสตังค์ นี่นะคะ เสียบเข้าไปค่ะ นี่ก็จะเป็นช่วงตัวเขาอะค่ะ นี่นะคะ จะเสียบคะกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ ก็ลองไปทำตามดูนะคะ ค่ะ ช่วงตัวก็ไม้ละยี่สิบบาทนะคะ ส่วน นี่ค่ะ หนวดอย่างเดียวก็ไม้ละสิบนะคะ เสียบง่ายๆนะคะ แค่นี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวมีโอกาสนะคะ เราก็จะมาทำน้ำแนะนำเป็นน้ำซอสสำหรับจุ่มปลาหมึกให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เพราะว่า ก็ไม่ยากค่ะ เพื่อนๆก็ไปทำเลยก็ได้นะคะ ก็จะมีซีอิ๊วขาวกับสีผสมอาหารนะคะ ก็จะออกมาสีเหลืองแบบนี้นะคะ ค่ะ พร้อมน่ารับประทานนะคะ น่ารับประทานมากเลยนะคะ แล้วก็จะจุ่มลงไปนะคะ แล้วก็เอามาย่างค่ะ ง่ายๆนะคะ ค่ะ คลิปหน้านะคะ ครัวน้องสตังค์นะคะ จะสอนเพื่อนๆนะคะทำน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มสูตรเด็ดกับน้ำน้ำซอสสำหรับจุ่มย่างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ